โอเคครับ สวัสดีครั้งครับกับ LINE Rangers อันนี้ผมได้100 ruby แล้วนะหนึ่งครั้ง กับ ID หลักก็เปิดไปก่อนหน้านี้ไปละ หมดไปแล้ว ID นี้ก็เดี๋ยวก็เปิดอีก แล้วก็จะมีประกาศหลังคลิปด้วยครับผม โปรแกรมอัดโปรแกรมใหม่นะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยเลย เพราะ ใหม่อ่ะก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร ปวดหัวนิดๆด้วย คือมีอะไรใหม่ต้องศึกษา บางทีก็ จากที่เราเคยสนุกสนานในการ ค้นหาสิ่งใหม่ๆ ค้นพบสิ่งใหม่ๆ พอแก่ตัวลง โอ้ยไม่อยากจะรู้อะไรอีกแล้ว พอแล้วหนักหัว มันจะมีสุภาษิตที่ว่าไอ้นั่นใช่ไหม รู้ไว้ใช้ว่าใส่บาแบกหาม ก็คือ ความรู้อะ ถ้าเราจำไปแล้วอะทีเดียวอะบางทีมันก็ ไม่ต้องมาศึกษาอีกทีเดียวจบ เหมือนถ้าเราประกอบตู้เองเป็นทำชั้นเป็น ก็ทำเองเสร็จ ได้ไม่ต้องไปสั่งซื้อไปเดินหาไปเลือก ไปให้คนอื่นทำให้ทำเองจบมันจะง่ายกว่า ความรู้ก็ประมาณนี้แหละ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นดีกว่าที่จะต้องไปแบบ เจอปัญหาที่หนักกว่านั้นที่ลำบากกว่านั้น โอเคเปิดเลยแล้วกันนะ นี่ต้องไปรับของกันดิ รูบี้ยังไม่พอ โปรแกรมนะครับ OCAM นะครับ ตัว O แล้วก็ CAM เข้าเว็บไทยแวร์ครับ โหลดตัวเต็มได้เลย ตัวฟรีนั่นแหละเดี๋ยวก็มีโฆษณาติดมาครับ แต่ตัดต่อไม่ได้นะ ตัดต่อต้องไปหาโปรแกรมอื่นเพิ่มเอานะ คือถ้าเสียงหายเสียงค่อยนี่ก็ขออภัยเลยครับ นี่ก็เริ่มเบื่อแล้วครับ เครียดตี180,000เมื่อไรจะลดปะ แม่งใจร้ายกับผู้เล่นใหม่จังเลยปะ แทนที่จะลดราคานะ เนี่ยถ้าเจอ โอ้ธนูเพียบเลยว่ะ แต่ไม่มีตังค์ ของดีทั้งนั้นเลยนะ เกียร์5ดาว ถูกมาก ซื้อเลย พูดเล่นนะครับ ไอเทมเฉยๆ ID ใหม่ไง ก็ ซื้อเก็บไปเถอะ Q Shop มีอะไร Q Shop วันนี้กากจัง ก็มีเหลือแต่ของกากแหวนนี่ไง ของดี เดี๋ยวเขาก็ออกของใหม่มาหลอกกินตังค์กูเองแหละ เอาละเปิดเลยแล้วกันปวดหัวนิดๆแล้ว อะไรบางทีก็ ต้องใช้สมองอะบางทีเราก็ขี้เกียจใช้ อยากทำอะไรชิวๆนะ เปิดก่อนเดี๋ยวค่อยบ่นนะ ตั๋วเหรอ ตั๋วผมเก็บไว้ตอนเปิด 15 มันไม่มีเปิด 15 นี่นะ อาซึกะเหมือนเดิมครับ อยากได้อาซึกะไหมก็อีกตัวเนี่ยไม่รู้จักกับ มาลิใช่ไหม เออเซ็ง กดแล้ว อาซึกะ อาซึกะ โหติดเลทด้วยนี่หว่าลืมไหมอาซึกะนึกได้อีกฉากหนึ่งแล้ว ไปหาดูกันนะ จุนโกะครับ 7 ดาวตัวที่ค่อนข้างใหม่ก็ยังพอชื่นใจบ้าง นี่ฮะ โอ้โห เบื่อมึงจริงๆ 5 ดาวทีมเนี่ย ขอของใหม่บ้างเถอะ แทบอยากจะเลิกเล่นแล้วเนี่ย ขอทีนึงครับ ที่แรกจะรอทีเดียวไม่รอดีกว่า โอเคครับ จำไว้นะ เบื่อเลยอะ รอบที่แล้วได้ดีไปละมั้ง ก็รอบนี้ก็เลยให้ห่วยๆรอรอบหน้า จะรออีกเหรอ เฮ้ย เห็นแล้วก็อยากจะเลิกเล่น ปวดหัวหนักกว่าเดิมอีกครับ ได้อะไรมาบ้าง มันเรียกว่าได้อะ แซน7ดาว จุนโก7ดาว มันไม่เปลืองกบแดงอัพตัวพวกนี้อยู่แล้วครับ ไม่มีทางอะ ฝันเบ้อ 100% จากเดเมจมันอะ กาก กากโคตรๆอะ ของตัวใหม่แม่ง กี่ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ตัวใหม่มันเหยียบหัวไปแล้วไง อ่ะ จุนโกะอ่ะ 100% จากเดเมจมัน 12,000 13,000 13,000 ฆ่าใครตาย ดูดิ <laughs> ทีแรกมันก็จะเก่งอยู่แล้วครับ แต่เขาก็ ปรับตัวอื่นให้เก่งกว่า มันก็เลยกาก อ่ะ ประกาศเลยแล้วกัน โอ้ยปวดหัว ที่แรกก็ให้คนใน Guild แต่ไม่มีเสียงตอบรับในวันที่ต้องการก็ มาประกาศรวมพลเองแล้วกัน ช้าไง พี่ไม่รออะ เห็นป่ะพี่ไม่มี Guild ใช่ไหม พี่จะ create Guild นะ แต่ชื่อ Guild ไม่แน่ใจนะ ยังไม่ทันคิดอ่ะ จะเป็น Guild ของคนไทยนี่แหละ ยังไม่กล้ากดด้วยว่ะ พิมพ์ได้ไหมในนี้ เวรละ เออได้ ชื่ออะไรดีอะ หัดเป็นไก่อีกแล้วได้ไหม จะพิมพ์กันถูกป่ะ ไหนๆก็จะทำก็โปรโมท channel ตัวเองหน่อยนึง พี่ให้เป็นตัวอักษรตัวเล็กทั้งหมดเลยนะ ชื่อนี้นะ เช็ค กดเฮียกัน เฮียเอ้ย ใช้ได้ on ธงไม่เปลี่ยนที่หลังได้ เราอะไรดีล่ะ หาหน้าให้มันชิวๆหน่อยดิ สบายๆอ่ะหมูลูกเสือแล้วกัน กติกานะ เข้ากิล เปลี่ยนภาษาได้ไหมวะ พอสแป๊บดิ โอเคครับ เปลี่ยนภาษาได้ เห็นเมาส์แล้วเล่นเป็น BlueStacks ก็กติกาเข้ากิลก็เลเวล 80 ถึง Master 80 ระหว่างนี้เท่านั้นนะครับ คือจะรับเด็กใหม่เลยโดยเฉพาะมาฝ่าฟันกันเอง และไม่ออน 3 วันเตะ มีแค่นี้นะ ให้มาช่วยกัน raid นะครับ ไม่ได้ให้มาเกาะกินนะ ให้ช่วยกัน raid นะ คือตอนแรกๆใครมาแล้วแบบไม่ช่วยก็ถีบเลยนะ คือก็รับคนใหม่ เลเวล 80 ถึง Master 80 เท่านั้นนะครับ ใครจะเลเวลน้อยกว่านี้แล้วมาเข้าได้ มีปัญหา แล้วหลังจากนั้นเลเวลเกิน 80 ก็ยังอยู่ได้ไม่เตะออก แต่นอกจากไม่ on หนักๆก็เตะเหมือนกัน หัดเป็นไก่เนี่ยถ้ายังไม่โดนใครแย่งนะ เฮ้ยไม่น่าจะทันนะพี่คงจะนั่นก่อนแหละลองกดดีได้วะกลัวเสียฟรีๆเหมือนกันเพราะยังออกจากคิวไม่ครบ 24 ชั่วโมง ไม่ได้วะมันต้องลบบางตัวไง แต่กติกาประมาณนี้นะ เลเวล 80 มันห้ามพิมพ์สระอือเซ็งมันจริงๆ และไม่เกิน Master 80 ไม่ออน 3 ตัว 3 อยู่ไหน 3 ตัวเลขไทยเหรอ นี่ดิ วันเตะ HUDPNGI กดเคลียร์ เอ้า อะไรอ่ะ โคตรน่าเบื่อ มาสเตอร์ อ่ะ เดี๋ยวก็มาแก้ทีหลังแล้วกันนะ กดไปก่อน อันนี้มันแก้เมื่อไหร่ก็ได้ เสียเวลาในชีวิตจริงๆครับ อ๋อ อ้าว ได้แล้วเหรอ เออว่ะ เร็วดี ที่แรกคิดว่าต้อง รอ 24 ชั่วโมงครับ แต่ตั้งได้แล้วก็ยิ้ม โอเคครับ รีบแอดกันมาแล้วกัน ใครที่ยังไม่มีกิล อันนี้ผมก็ต้อง Raid เองแต่ต้นเลย หัดเป็นไก่ HUDPNGI โอเคนะ แต่เซตก่อนว่าต้องการอะไรบ้าง ตัวการันไง อยากจะลงบรรทัดล่าง Enter ไม่ได้ไง ต้องพิมพ์ต่อเนื่องไป ถึง Master 80 ใครเลเวลต่ำกว่านี้เข้าได้นะครับ เลเวลเกินนี้ไปที่อื่นเลย ถ้าเข้ามาแล้วเลยเก็บอยู่ด้วยกันจนเลเวลเกินก็อยู่ต่อไป และไม่ on 3 วัน เตะ คือเตะออกจาก Guild นะครับ เข้าใจกันนะ จะช่วยได้เท่านี้แหละ เพราะน้องอ่อนกว่านี้ก็ช่วย Guild ไม่ได้ 80 นี่ก็ถือว่าน้อยละ อะไรอีกอะคำไหนอีกอะ ถึง โอ้ เซ็งชีวิตจริง คำว่าถึงก็ไม่ได้ เห็นบ้ามันพิมพ์ยากนี่ครับ ถ้าน้องไม่เข้าใจก็ ช่วยไม่ได้นะ 80 และไม่เกิน มาสเตอร์ 80 ไม่ออน 3 วัน แต่ช่วยแล้วนะ ทีเนี้ยก็ ใครที่ก็ส่วนใหญ่คนขยันเขาก็ไม่นั่นอะไรมากหรอกครับ เขาก็อยู่ของเขาได้ พี่เป็นปัญหาคือคนไม่ออนนี่แหละ คนไม่ออนแล้วอยากเข้าพี่ก็เซ็งเหมือนกันนะ คือมาก็ไม่ช่วยอะไรไง Guild Raid ครับ เนี่ยเลเวล Guild ต้องถึงกันไง อ่ะ เดี๋ยวลอง raid กัน เจ็บตัวนั้นเนี่ย <laughs> มาเจ็บตัวทำไมวะเนี่ย เอาตัวไหนออก โดนัทมาชนดิ เนี่ยกิลใหม่ก็เริ่มเป็นอย่างนี้ครับ พี่ถึงไม่อยากเตะคนรุ่นแรกๆออกไงเพราะเขาช่วยเรามาเยอะมาก นอกจากเขาแบบไม่ออนแล้วเขาเลิกเล่นไปแล้วอ่ะก็คงต้องเตะจริงๆ ของยังไม่ครบเลยครับ เราวันศุกร์น่าจะได้เกียร์ที่ดีกว่านี้ ว่า Guild Raid Raid คนเดียว กิลคนเดียว ไอ้พวกที่ติด ID หลักก็มานี่นะ ไหวปะวะ ไม่ชนะก็ช่างนะ ไม่แคร์ ทดสอบไปเฉย ก็ชนได้เนี่ย โดนัทชนได้ อ้าว ชนไม่ได้แล้วมันไปข้างหลัง ขี้โกงว่ะ มาตีข้างหน้าดิ ตายแล้ว สู้ไม่ได้ว่ะ แต่ก็ได้ damage เหมือนกันนะ คือถ้าตัวดีกว่านี้มันได้ไง โอ้ stun ทั้งที stun ตรงนี้ ต้องปล่อยตัวเล็กๆมาเพิ่มครับ แร่ไม่พอ ว้ายเซ็ง โคตรกากเลย ได้ 15,000 ครับ อยู่ชั่วโมงนึงเนี่ย เอ้ย อยู่1วันเนี่ย ก็พอได้ ก็เดี๋ยวรีบออกคลิปแล้วกัน จะได้มาช่วย เหงาเลย ที่จริงจะไปเข้าคิวหลักก็ได้ แต่ยังว่าก็ช่วยไงนะ ผมก็ช่วยคุณนะ โอเคไหม ก็มาแชร์กันมาช่วยเหลือกันครับกับกิวเล็กๆกิวใหม่ ที่มีกติกาที่แน่นอน ถ้าคุณทำได้ก็อยู่ด้วยกันได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ให้คนอื่นอยู่นะ อ๋อ ตีไม่กี่ตัว 2 วันก็ level up แล้ว ก็จะรับคนได้มากขึ้น คือไม่ต้องเก่งก็ได้อะ แต่ 80 เนี่ย ต้อง 80 ถึงจะพอถูไถบ้าง น้อยกว่านี้ไม่น่าจะรอด โอเค แล้วเจอกันครับ ก็สนุกดีเหมือนกันนะ ต้องเก็บเลเวลอีกแล้วเบื่อว่ะ ไม่เล่นดีกว่า เปิดกระชาได้กากนี้เบื่อชีวิตเลย โอเคครับ สวัสดีครับ